เด้ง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  เด้ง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  เด้งได้เด้งใจเพราะใจเธอเป็นลูกบอล คบใครคนทำไมวันวันไม่เคยว่างงานเดี๋ยวกดเดี๋ยวโทรเดี๋ยวโทรเดี๋ยวคุยเดี๋ยวกดเดี๋ยวโทรเดี๋ยววางเดี๋ยวคุยเดี๋ยวกดเด้งเป็นลูกบอลกระเด้งกระดอนไปมา ไม่มีทีท่า จะหยุดที่ใครได้สักคน น้องดาวเจอที่เซ็นทรัลน้องรันเจอที่คาฟูชมพู่เจอเอสพลานาน้องยาเจอที่เดอะมอลล์น้องพ่อเจอที่ฟิวเจอร์เด้งอย่างเธอจะ say goodbye เด้งมาหาคนนี้เด้งไปหาคนนั้น แค่ทำหลุดมือไล่ตามเธอแทบไม่ทันเด้งไปหาคนโน้นเด้งมาหาคนนี้ เด้งได้เด้งใจเพราะใจเธอเป็นลูกบอลชอบเด้ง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  เด้ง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  เด้ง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  เด้งได้เด้งใจเพราะใจเธอเป็นลูกบอลถอยไปให้ไกลผู้ชายเจ้าชู้จับปลาลายมือเดี๋ยวกดเดี๋ยวโทรเดี๋ยวโทรเดี๋ยวคุยเดี๋ยวกดเดี๋ยวโทรเดี๋ยววางเดี๋ยวคุยเดี๋ยวกดเด้งเป็นลูกบอล กระเด้งกระดอนไปมา ไม่มีทีท่า จะหยุดที่ใครได้สักคน น้องไม้เจอเซเว่นเซนน้องเบนเจอที่ MK น้องเมย์เจอแบล็คแคนยอนน้องอ่อนเจอที่ชาบูน้องปูเจอที่ฟูจิเด้งอย่างนี้จะ say goodbye เด้งมาหาคนนี้เด้งไปหาคนนั้น แค่ทำหลุดมือไล่ตามเธอแทบไม่ทันเด้งไปหาคนโน้นเด้งมาหาคนนี้ เด้งได้เด้งใจเพราะใจเธอเป็นลูกบอลชอบเด้ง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  เด้ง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  เด้ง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  เด้งได้เด้งใจเพราะใจเธอเป็นลูกบอล ถอยไปให้ไกลผู้ชายเจ้าชู้จับปลาลายมือเดี๋ยวกดเดี๋ยวโทรเดี๋ยวโทรเดี๋ยวคุยเดี๋ยวกดเดี๋ยวโทรเดี๋ยววางเดี๋ยวคุยเดี๋ยวกดเด้งเป็นลูกบอล กระเด้งกระดอนไปมา ไม่มีทีท่า จะอยู่ที่ใครได้สักคน น้องไม้เจอเซเว่นเซนน้องเบนเจอที่ MK น้องเมย์เจอแบล็คแคนยอนน้องอ่อนเจอที่ชาบูน้องปูเจอที่ฟูจิเด้งอย่างนี้จะ say goodbye เด้งมาหาคนนี้เด้งไปหาคนนั้น แค่ทำหลุดมือไล่ตามเธอแทบไม่ทันเด้งไปหาคนโน้นเด้งมาหาคนนี้ เด้งได้เด้งใจเพราะใจเธอเป็นลูกบอลชอบเด้ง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 
โอ้โห เด้งได้สะเทือนใจพิธีกรมากเลยนะคะ
น่ารักมากครับน่ารักมากสุดยอด
โอ้โห ทำยังไงถึงจะเด้งได้แบบนี้
โอ้โหครับก็
นะ อ่ะเดี๋ยวน้องคนเก่ง
ขอ
เรียงความสวยก่อน
<laughs> อยากความสวยก่อนนะครับโชว์ความสวยก่อนนะครับความน่ารัก
อยากทราบเหลือเกินว่าเป็นใครมาจากไหนทำไมเธอเก่งเหลือเกินนะคะอ่ะเดี๋ยวแนะนำตัวนิดนึง น้องคนสวยชื่ออะไรคะ
อุ๋งอิง
อุ๋งอิงค่ะ
ชื่อวาค่ะ พี่แพรค่ะ
พี่แพรค่ะ พลอยค่ะ ไข่เจียวค่ะ
อันนี้ก็เป็นเด็กพิเศษใช่ไหมฮะ <laughs> นะครับน่ารักมากก็
น่ารักเหมือนกัน
เดี๋ยวให้รางวัล